อ่าคลิปนี้นะครับมีทั้งกระจาบทองแล้วก็กระจาบธรรมดาสร้างรังนะครับท่านผู้ชม พอถ้าว่างผมก็ไปถ่ายไว้ก็คือถ่ายเก็บไว้นะครับ พอนั้นก็เอาออกมาลงนะครับผม ตัดไม้ชมกันนะครับ การสร้างรังของทั้งสองกระจาบ รังมันจะต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับผม อันนี้เป็นกระจาบทองตัวผู้นะฮะ ความพยายามนะผมใช้ทั้งปากทั้ง <laughs> ทั้งขานะผม บางทีไปรัดแล้วเอาขาเนี่ยกำกำหญ้าไว้ในความฉลาดของของนกนะครับ กำแล้วก็เอาปากเนี่ยไปขอด ขอดมาแล้วก็สังเกตนะท่านผู้ชมจะมี ใช้ลิ้นของนกนะครับอ่า ใช้ลิ้นเนี่ยดันดันหญ้าเนี่ยสอดขึ้นมานะครับสังเกตได้ดีนะมันมันจะมีหลายช่วงอยู่นะกระจาบทองนะครับ สอดขึ้นมาแล้วก็ ใช้ลิ้นดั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 นเนี่ยอย่างเนี้ยดันหญ้าขึ้นมาครับใช้ลิ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ สอดไปสอดมาเนี่ยคือลิ้นนะครับผมลิ้นดันขึ้นมาให้ทะลุแล้วก็เอาปากเนี่ย มาจิกเข้าไปรัดอีกทีหนึ่ง จุดนี้ผมไปถ่ายวันนั้นผมถ่ายไว้เยอะเลยนะครับก็เลยงงว่าไม่รู้เป็นคลิปอันไหนมั่ง แล้วก็เฝ้ารังครับผมตัวผู้มีหน้าที่เนี่ยนะครับ ส่วนเมื่อกี้รังนอนนะครับผมอันนี้ก็เป็นรังวางไข่ของ ของตัวเมียเขานะครับ ไปวันหลังก็ เมื่อวานไม่ใช่วันหลังนะ อีนี้ผมถ่ายไว้นานแล้วไปวันหลังก็จะไปไปซ้ำอีกหน่อยหนึ่งก็สรุปแล้วกอไผ่ก็ไม่เหลือแล้วนะครับ <laughs> ชาวนาเขาฟันทิ้งหมดนะ ที่มีรังนกนะผมแต่เหลือตรงต้นพุทราแห้งๆเนี่ย ที่เจ้าตัวนี้เกาะเนี่ยตรงนี้อยู่นะครับ ก็ยังดีอยู่ทางทางนี้อยู่ก็ไม่ฟันนะเขาฟันทั้งกอไผ่ออก เจ้ารังเมื่อกี้นะมีอยู่ประมาณสอง สองรังหรือสามรังนี่นะครับ แต่ก็มีลูกน้อยนะครับผม ก็เป็นเรื่องปกติของชาวนาเขาเนาะ บางทีเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเพราะกลัวมันกินข้าวหมดหมดไร่อะนะครับประมาณนั้น แต่ถามว่ามันมันก็ไปกินไอ้นกพันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าประชากรเนี่ยมันน้อยนะครับน้อยมากเลย หาดูได้ยากมันจะเกาะต่ำนะครับแล้วส่วนมากเนี่ย รังเขาไม่ค่อยสนใจนะท่านผู้ชม รังนกกระจาบทองนี่ไม่ค่อยมีใครสนใจนะครับคือมันคล้ายๆกับรังนกกระจีนกกระจิบนกอะไรก็แล้วแต่ที่ทำรังแบบ น้อยๆอย่างเมื่อกี้นะครับคือมันไม่สวยงามเหมือนกระจาบธรรมดานะ แต่ตัวของเขา เนี่ย มีคนจับไปขายครับคือใช้ข่ายดักแล้วก็จับไปขายนะครับผม ก็มีน้องท่านหนึ่งส่งมานะครับ ก็ นานแล้วนะครับ อยู่เยอะแยะเลยอยู่ในกรงนะครับผมก็อันนี้เป็นนก คุ้มครองนะครับผมเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะครับหนักนะครับผมโทษโทษหนักอยู่นะครับ คือมันสวยแล้วก็ประชากรมันก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็ได้ตัดเอามาลงเป็นช่วงๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ